ฮะ
โอ้ย
เอาอะไรอ่ะ
อะเจอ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 
เจ็ดมัดจ้า
เอ้ งัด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  เออเมื่อคู่อลีมาเจอกัน <laughs>
เอาพัดเข่าพัดเข่า
เออพัดให้แล้วพัดให้แล้วเสียวพัดหลายปันใด
อะไรดีพัดเข่าพัด
เสียวพัดหลายปันใดพี่แหลนเฮ็ดเฮ็ดขาหลังกับพ่อขาหลัง เออ <laughs> เต้นใส่เลยอ้วนเต้นใส่เลย
เย้
เฮ็ดเฮ็ดอ้วนเต้นอ้วนเต้น
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน
เอ้นอนอ่อนแล้วแหลนแหลน
เฮียพี่แหลม
แหลนนอนอ่อยเงียแล้วแหลน
มันก็มาเต็มด่างเข้าไปเลย
หลับลงหลับลงหลับลงเร็วๆเอาหลับลงหลับลงเออหลับลงหลับลงเออเอาแม่พี่แหลนเอาแม่บัดนี้
ไว้ผมยาว เอ้ย
เออ
หมุนลงหมุนลงเร็ว
อ่ะนอนลงอีกนอนลงอีกนอนลงอย่านะครับอย่านะครับเอ้ยเอ้ยผุน
จับมือก่อน
เออจับมือจับมือเออดีกันดีกันดีกัน เออดีกันดีกันดีกัน เออนอนอ้อนพี่แหลนนะ
จับมือก่อน
แหลนสังเกตง่าข้างล่างแหลน <laughs> สังเกตง่าข้างล่าง
จับมือกันก่อน
จากคุณพี่สุภาพรเหลือสามร้อยห้าสิบใช่ไหมเหลือสามร้อยห้าสิบคะแนนเอาอะไรก็ได้ให้น้องดาวแม่แป้งพี่เดือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้
จ้า
ย
ฮะ
โอ้ย
เอาอะไรอ่ะ
เจอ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 
สามร้อยห้าสิบ ถ้าถ้าถ้าเป็นย่า
ลุกละเด้อลุกละเด้อ
ก็จะได้เจ็ดมัดจ้า
เออพ่อให้น้ำแล้วพ่อให้น้ำแล้ว
เจ็ดมัดจ้า
ให้น้ำนักมวยนะคะให้น้ำนักมวย ให้ไฟน้ำเงินน้ำแน่เด้อให้ไฟแดงแล้วก็ได้ เอาเอาได้น้ำแล้วแหลนหลบเด้อ เจาะเจาะเจาะเออได้น้ำแล้วเด้อครับได้น้ำแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ้ย เอาแม่เอาแม่เอาแม่ พูดอะ เล่น
ก่อนงามๆก่อนงามๆเดี๋ยวยายจะไปอ่านเมนเด้อ
เอ อ
ก่อนเดี๋ยวนี้ละ เต้นเต้นเร็วๆเหนื่อย
เออดะพูดอะพูดอะเบิ่งเพิ่นถอยมาหาพี่เหลนตัว
เต้นแบบเดี๋ยวไม่ไปเอาเม็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไปเต้นถือจังหวะก็ดอก ถ้าใจก็ถือไว้แต่ว่าผู้หาไปพูดว่าหู
เยอะเยอะเยอะ อาบน้ำบ่ทั่วนะคะพูดอะพูดอะ เยอะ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 ฮึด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 อะไรเร็ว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 เอาเอาเต้นเออฮึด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 เร็ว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 
เร็วไป
ฮึดฮึดฮึด
เอาเต้นเร็ว
เต้นตำเข่านะแม่เต้นตำเข่านะแม่เขาเต้นแบบไหนเร็วเร็ว ฮึดฮึดเฮ้ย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 
ไปมา ไปทางนู้นดิแม่ไปทางนี้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มา ไปตรงนู้นเลยไปเบลงไม้ไป
ถอยหลังมาแล้วครับ เอ้ยเอ้ยอ้าเต็มเต็ม
พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า
พัดเข่าตีแหลนพัดเข่าตีวสัน
เฮ้ยเขากันมาบ้านเขาแล้ว พัดเข่าพัดเข่าพัดเข่า
เออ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 นั่นขาหลัง <laughs> นั่น
เข่าพัด
เอาพัดเข่าให้พี่แหลนแน่พี่แหลนหิวเข่าผัดเร็วๆฮึดฮึด
ข้าวหอม คุณยายวรนาถให้ห้าสิบคะแนนค่ะค่ะ
ฮึด ฮึดฮึดฮึด
อันมุกลงมุกลงเลย
ขาหลังนั่น
เอาลงเอาลง
เอายกขาหลังเออเอาเตะอีกจากเทียบบ้าง เร็ว
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ยก เออ
ไปไปเต้นเร็วๆ
เฮ้ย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 
เอาหมุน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 
พูดอ่ะหมุนแล้วหมุนแล้วพัดเข่าพัดเข่า
พัดเข่ามาเร็ว
ยืนจิตก่อน ยืนจิตก่อน จ้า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 เอ้ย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 ฮึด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 
ป้าเจ้าหอมคือฟอนงามเด็กเออลำลำลำก่อนเร็วๆลำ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  ลำลำ
หนึ่งสองพัดเข่า
ลำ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  ลำลำลำ ลำก่อนลำลำยังไงลำไม่กระโดดไม่กระโดดลำลำ
เฮ้ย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 เอ้ย
หอม ต้อง หอมหอม ที่บักท่อมันเป็นหมาใด
เชอะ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 
ที่มันกลับบ้านก็ได้ มาเท่านี้
แต่ลันแต่แต่ลันแต่เร็ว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  เอายกขา ยกขาหลัง ยกเอ้ยเออเออเออ เฮ้ยดาวว่าอะไรอ่ะ ใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนฟังเสียง เจอะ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 เยอะเยอะ อาบน้ำบ่เปียกตูนะคะ ล้างแค่หน้านะคะล้างแค่หน้า เนื้อน่ะมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
เห็นแม่หมุนลำด้วยเห็นไหมแม่พายก็ลำน่ะเห็นไหม เร็ว
มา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 เต้นเลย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 อ้วนเลย
มูลงวันมูลงเร็วมูลง
มุติพี่แหลนมุติมุติพี่แหลน มุติ ใครโดนนะ เมื่อกี้ใครโดนนะอ้วนเฮ้ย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  เออเออ เฮ้ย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  ข้าวหอมสู้สู้ อ้วนอ้วนมาฟังนี่อ้วน
วันนี้
เร็ว
เร็ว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 
พี่แหลนเรียกแล้วเร็วเร็ว
เร็วมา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 
เออพี่แหลนเรียกแล้ว
ดาว
อ่ามาพี่แหลนเรียกแล้ว
เอามูลงมูลงมูลง
มุเต
เออไม่โดดไม่
เรียกทำไมครับอ้วนวะ
มาดิครับก็มาดิครับ
แล้วก็มาดีครับเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอามูลงมาลงมาลงมาลงเร็ว
เอาแหลนสั่งได้ไหมลองดูดิ
นอนลงนอนลงนอนลง
เอ้ ให้ผมนอนตี
แม่กลัว มาลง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 มือ
เจ๊ะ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 เฮ็ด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 ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
นอนมาหูเมีย นอนลงนอนลงนอนลง
เอายกขาอ้วนยกขา ยก อันนอนแล้วนอนแล้วแหลน
มูลงมูลง มูลงมูลง มูลงแจ๊บแจ๊บ
เออแหลนสั่งได้ เออรับลงดีๆ โอ้โห
นอนลงดี
มาค่ะมา
พอกลับบ้านเลย
อ่าวิธีวิธีล่อให้พี่แหลนเข้าไปนะคะ
นอนลงนอนลง
เอาขันกอดกอดได้โดนคือไฟแม่หมุนเขาล่ะเอาหมุนหันแล้ว หันแล้วหันแล้ว
นอนลงดี
ว้าว
ใจแม่
<laughs> ชื่นใจบ่ ชื่นใจไหม กินมาดามหอมชื่นใจ แจกยาดมยาลมยาหม่องให้พี่แหลนแล้วแจกน้ำหอมให้พี่แหลนแล้วนะคะ วิธีหลอกล่อให้พี่แหลนเข้าไป เออเออ เออเราใช้นักแสดงจริงนะคะเออไม่ใช่ตัวประกอบนะคะ เฮ้ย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  ตั้งท่าละเด้อแลนเอ้ย
มาค่ะแม่แม่สามารถโหวตคะแนนกันเข้ามาได้เลยนะคะ
เออนั่งนั้นแหละ
เฮ้ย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 
กล้วยอ้อยย่างของเรายังเหลือนะคะ
เออ แม่ไม่แม่จะอยู่นี่เดี๋ยวนางมันจะเตะทรายใส่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนอนอ้อนแล้วครับอ้อนแล้วครับ
แม่ที่ท่านใดจะปิดหญ้าให้ก็ได้นะคะ
อ้อนแล้วแหลนพูดนะโอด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 ะ
ค่ะ อ้อยเหลือห้า
อ้าวนอนแล้วแหลน
เอาลงดีๆเอาลงดีๆ
นอนแล้ว โอ้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
จะหมดจะหมด
ว้าว
โอ้เดี๋ยวดูไงดีเลย นั่งอีกนั่งอีกเร็ว
ไอ้เพิ่นมวนเพิ่น
นอนลงดีๆจับมือกันก่อนจับมือกันก่อน
อ่ะดีกันดีกัน
จับมือจับมือกัน
เออดีกันดีกันดีกันเออกระเดิบกระเดิบนะ
จับมือกันก่อน เฮ้ย
<laughs> กระเดิบอีกแล้ว
บ่หอดจ้ะ
อืม
อย่าหลอกให้แม่อย่าหยอกให้แม่ซี่อิจฉาเลยแหลน
พุ่งใหญ่ๆดากง่ายง่ายเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พรมากๆนะคะ
คือกันเลยแม่นวะ
พาครอบครัวมาเยี่ยมน้องดาวแล้วก็ได้เฮียคอม
คนหยอกกับคนให้หยอกซ้ำกันเลยค่ะนี่
มากจ้า
แยกไม่ออกนะคะนี่
เอาลงดีๆนอนลงลง
ฉันเป็นเตียงอยู่ข้างล่างฉันสิไปใช้ถึงใส่มันก็เต็มที่นอนหมด
เอ้ยเอ้ย ผมรู้ครับผมรู้ทันพี่แหลน ไอ้เชียว
นอนลงดีๆเร็วๆ
ตีตูดเลยแหลน แหลนตีอ้าย
พี่ของแม่
จากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ไม่ประสงค์ออกนาม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
ให้หนึ่งพัน